สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ ของการแบ่งปันแห่งศรัทธา ที่ทาง CHENYAA จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการสืบต่อแห่งกรรม และการเปลี่ยนความเคยชินค่ะ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ องค์หลวงตาม้า และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่าน ด้วยเสียงกล้าวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ การใช้ชีวิตให้เดินไปในทางที่ดี ก็คือการใช้ชีวิตนั้นอยู่บนกรรมต่างๆที่ดี อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอกุศล พยายามละทิ้ง คลายออก และไม่ยุ่งสิ่งเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น มีคนนินทาว่าร้ายให้เราฟัง เราแค่ฟังแล้วจบที่เราไม่ต่อ แต่ถ้าเราลงไปสนทนาร่วมด้วย ก็กลายเป็นความเคยชินเดิมๆ กลายเป็นกรรมร่วมแล้ว ก็สืบต่อกรรมนั้นต่อไป หากเราไม่คิดที่จะออกจากความเคยชินที่ไม่ดี กรรมไม่ดีนั้นก็จะสืบต่อไป การสวดมนต์ภาวนาช่วยได้มากในการทำให้เรามีกำลังที่จะสืบต่อสิ่งที่ดี มีสติและมีกำลังในการตัดสินสิ่งที่ไม่ดี พิจารณาแล้วตัดกระแสออกจากสิ่งที่ไม่ดีทันที ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ ไม่มีอะไรมาก ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เกิดมาแล้ว ถ้าทำไม่ได้ก็จะหลงติดอยู่กับความเคยชินเดิมๆ เกาะติดอยู่ในวังวนเดิมๆ ในวัฏสงสารไม่มีสิ้นสุด คือสิ่งที่น่าสงสารจริงๆ ได้เกิดมาแล้วทั้งที แต่คิดไม่ออก ทำไม่ได้ องค์หลวงปู่ดูและองค์หลวงตามาท่าน ได้เมตตาเทศสอน ชี้แนวทาง วิธีการปฏิบัติตามศาสตร์ ตามคลื่นบารมีขององค์หลวงปู่ดูท่าน ให้เราท่านทั้งหลายที่เชื่อมั่นและศรัทธาอย่างแท้จริง ในองค์หลวงปู่ดูท่าน ได้น้อมนำคำสอนขององค์หลวงปู่ท่าน ไปฝึกปฏิบัติภาวนา วิธีการปฏิบัติท่านสอนได้ แต่ทุกคนต้องฝึกเอง ไม่สามารถทำให้กันได้ คนที่มีความคิดฟุ้งซ่าน คิดเยอะ คิดมาก การสวดมนต์ภาวนาจะช่วยได้อย่างดีเลยค่ะ คนที่เกิดอาการแบบนี้ไม่ใช่ว่าฝึกทำหนึ่งวัน สองวัน แล้วจะเห็นผล บางคนต้องฝึกไปค่อนชีวิต เพราะสิ่งที่เขาเจอมาสะสมไว้ทางอารมณ์ จิตบันทึกไว้จนเกิดความเคยชิน บางครั้งได้ยินแค่เสียงก็เกิดอารมณ์หงุดหงิดแล้ว ดังนั้นเราต้องฝึกเองแก้ปรับเปลี่ยนสภาพจิตของเราเองจึงต้องใช้เวลาค่ะ เพราะสิ่งที่เรา สะสมทางอารมณ์เข้าไปจนเกิดความเคยชินจะฝากให้ผู้อื่นทำแทนไม่ได้เพราะกรรมไม่สามารถที่จะลบล้างหรือหักล้างกันได้แต่สามารถลืมได้ค่ะเช่นในอดีตเคยทำกรรมไม่ดีมาเป็นระยะเวลานานแต่ปัจจุบันได้ตั้งใจสวดมนต์ภาวนาสวดไปเรื่อยๆต่อเนื่องรับรองเพลินแน่นอนอดีตที่ไม่ดีที่ได้ทำไว้ก็ไม่มาถ้าสวดมนต์ภาวนาเพลินจริงๆกรรมไม่ดีก็อยู่อย่างเก่าเท่าเดิมอย่าไปเพิ่มตอนที่เลิกสวดมนต์ภาวนาถ้าเลิกสวดมนต์ภาวนาก็กลับไปรับสิ่งที่เข้ามากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเข้ามาคลื่นไม่ดีก็เข้ามาอีกแล้วเพราะเราเป็นคนดึงสายใยกรรมเข้ามาคนเราทุกข์เพราะความคิดที่เกิดจากพฤติกรรมที่แสดงออกมาก่อให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายเราเรียกสิ่งนี้ว่าการสืบต่อแห่งกรรมค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงก่อเกิดเป็นความเคยชินต่อภพชาติไม่มีที่สิ้นสุดพฤติกรรมหรือกรรมที่เกิดณปัจจุบันจึงเกิดจากความเคยชินที่สืบต่อมาจากอดีตศาสตร์แห่งองค์หลวงปู่ดู่ท่านและองค์หลวงตามาท่านคือการเปลี่ยนความเคยชินค่ะเปลี่ยนความเคยชินที่ไม่ดีมาสร้างความเคยชินที่ดีเพื่อสืบต่อพลังงานไปในทางที่ดีวิธีง่ายที่สุดคือการสวดมนต์ภาวนาเพื่อเปลี่ยนกระแส นั่นเองค่ะความสบายของจิตคือความสบายของใจ ความคิดของเราเป็นนายของเรา ชีวิตทั้งชีวิตจะถูกบงการด้วยความคิด เราจงยอมรับให้เราใช้ความคิดที่ดี เป็นพลังคลื่นความดี คลื่นบุญเท่านั้นที่เป็นผู้บงการชีวิต แล้วเราจะพบกับความสบายของจิต ความเบาของจิต เพราะจิตได้บันทึกคลื่นความดี บันทึกบุญอยู่ตลอดเวลา จิตได้จดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ภาวนาตลอดต่อเนื่อง ตัดกระแสคลื่นที่ไม่ดีทั้งหมดเข้าไปอยู่ในการสวดมนต์ภาวนาละได้ย่อมสงบทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่เคลื่อนที่ไปสู่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างในโลกนี้เคลื่อนไปสู่การสลายตัวทั้งสิ้นค่ะไม่ยึดไม่ทุกข์ไม่สุขละได้ย่อมสงบไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมหากคิดจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้นก็ต้องข้ามกำแพงในใจของตนเองให้ได้ต้องข้ามพ้นอุปสรรคข้ามพ้นเงื่อนไข ที่จำกัดตัวเอง เมื่อสามารถทลายกำแพงในใจลงได้แล้ว ก็จะได้พบกับช่องทางหรือประตูเมื่อก้าวพ้นอุปสรรคก้าวผ่านประตูออกไป จึงจะได้พบกับหนทางที่ต้องการเดิน จะได้รู้คำตอบว่าทางเดินที่ถูกต้องถูกทาง เพื่อไปให้ถึงซึ่งการพ้นทุกข์นั้นต้องทำอย่างไร การฝึกปฏิบัติภาวนาให้จิตเกิดการตื่นรู้เกิดปัญญา ฝึกเรียนรู้ทุกอย่างให้เข้าใจได้ถูกต้องตามความเป็นจริง ฝึกให้จิตรู้ยอมรับให้ได้จริงๆว่าร่างกายหรือขันธ์ห้าที่เราอาศัยอยู่นี้เป็นเรือนร่างหรือเป็นบ้านชั่วคราว ไม่มีความเที่ยงแท้ถาวร ร่างกายเป็นชิ้นเป็นส่วน มีพังผืด เอ็นใหญ่ เอ็นเล็ก ร้อยลัดตรึงชิ้นส่วน กระดูก เนื้อ หนัง ประคับประคองกันเข้าไว้ เป็นเรือนร่างที่หนัง ห่อหุ้ม ปกปิด สิ่งปฏิกูล ไว้ภายใน ร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มีอากาศธาตุบรรจุในช่องว่างของร่างกายทุกส่วน มีวิญญาณธาตุเป็นธาตุรับรู้ เช่น ความร้อน ความหนาว ความหิวโหย การเจ็บป่วย เวทนา ธาตุทั้งหลายเหล่านี้หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ การที่ต้องเกิดมาในสภาพของขันธ์ห้า คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์นี้ ก็เพราะอวิชชา หรือความไม่รู้ หรือความโง่ของเรา เป็นปัจจัยหลงเชื่อความชั่ว คือกิเลส ตัณหา อุปทาน และอกุศลกรรม ชักนำเรามาอาศัยในเรือนร่างที่เจ้าความชั่วสร้างขึ้น เมื่อร่างกายเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล สกปรก โสโครก เต็มไปด้วยความทุกข์ เป็นสิ่งน่ากลัว น่าเบื่อหน่าย ไม่เที่ยงแท้ถาวรเช่นนี้ และเมื่อเกิดมาแล้วต้องตายเป็นธรรมดา เพราะความตายเป็นของเที่ยง จะตายเช้า ตายบ่าย ตายเย็น ตายตอนนี้ ตายพรุ่งนี้ หรือตายเมื่อใดก็ตาม ก็ต้องตายแน่ๆ ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้า พ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลาน ญาติมิตร ก็ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆ ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่อะไรใยดี ไม่ยึดถือร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราอีกต่อไป ปฏิบัติให้เข้าใจ ให้จิตรู้ยอมรับตามความเป็นจริงได้ถูกต้อง นักปฏิบัติภาวนาจะศึกษาอารมณ์ของตนเองได้ง่ายกว่าคนที่ธรรมดาที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเพื่อให้เห็นตัวเอง กลับมามองที่ตัวเอง พัฒนา แก้ไข ปรับปรุงจิตที่ยังไม่ดีตรงไหนบ้าง ก็แก้ ปรับเปลี่ยนให้กลับมาดี ให้มองแต่จิตตัวเอง อย่าไปมองจิตผู้อื่น อย่าไปเพ่งโทษผู้อื่น ให้มองแต่ตัวเอง จะได้ไม่เกิดความมีอัตตาตัวตน ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ไม่ใช่หน้าที่ของนักปฏิบัติที่มุ่งหาทางหลุดพ้น ให้มีสติให้ดูที่จิตว่าจิตคิดอะไร รัก โลภ โกรธ หลง ให้มีสติจดจ่อพิจารณาที่จิตให้รู้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริง เห็นจิตคิด เห็นจิตปรุงแต่ง รับรู้เข้าไป เราต้องปฏิบัติเหมือนนักปฏิบัติใหม่ ปฏิบัติแบบโง่ๆ เพื่อให้เกิดปัญญา ฝึกสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆ ตามความเป็นจริง ไม่เข้าไปยึดอารมณ์ที่เข้ามากระทบจิต ระลึกรู้บ่อยๆ ปัญญาจะเกิดพัฒนาไปถึงการดับทุกข์ได้ค่ะ การทำความเพียรปฏิบัติภาวนาได้ดี จะต้องเข้าสังคมให้น้อยที่สุด ให้อยู่กับตัวเอง คนเดียวให้มากที่สุด การปฏิบัติภาวนาจะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ผู้แบ่งปันขอน้อมนำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ดู่ท่าน ท่านเคยสอนว่าการปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนาให้ปฏิบัติแบบโง่ๆนั้น เพราะการที่อ่านมากรู้มาก บางครั้งก็เป็นดาบสองคม เพราะในด้านหนึ่ง การรู้มากก็ช่วยให้สามารถมองเห็นเส้นทางเดิน รวมทั้งเห็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังล่วงหน้า แต่อีกด้านหนึ่ง ความรู้มากนั้นก็จะเป็นตัวอุปสรรคเสียเอง เช่น เผลอคิดว่าความรู้หรือรู้จำนั้นเป็นปัญญาว่ารู้จริง เกิดเป็นทิฏฐิมานะปิดกั้นการดูดซับความรู้จากภายนอกที่สำคัญในขณะปฏิบัติภาวนานั้น ความรู้มากนี้ก็กลายเป็นสิ่งรุงรังในจิตใจ ใช้ความคิดผิดกาลเทศะจนกลายเป็นตัวสร้างนิวรณ์บ้าง คิดไปล่วงหน้าตามประสาคนรู้มากบ้าง คอยใส่ชื่อเรียกให้กับสภาวะต่างๆที่กำลังประสบบ้าง คอยสงสัยนั่นนี่บ้าง การรับรู้หรือสัมผัสจึงไม่เป็นไปอย่างตรงไปตรงมา แล้วเจ้าตัวก็ยังสำคัญตัวว่ากำลังคิดพิจารณาหรือมองดูสภาวะต่างๆตามความเป็นจริง ทั้งๆที่ของจริงนิ่งเป็นใบ้ พอจิตเข้าไปปรุงแต่งจนรุงรังไปหมดแล้ว จึงยากที่จะถอยออกมาให้เห็นไปตามสภาวะที่เป็นอย่างธรรมชาติ หากแต่เป็นไปอย่างที่จิตอยากให้เป็น จึงมาตระหนักว่าการปฏิบัติแบบโง่ๆนี้สำคัญมาก และจะต้องวางความรู้ต่างๆไว้ข้างนอกเสีย กระทั่งเพิกสัญญา ความมั่นหมายว่าเราว่าเขาว่านั่นว่านี่ออกเสีย แล้วรู้สิ่งที่มากระทบใจอย่างว่าเป็นสภาวะล้วนๆ นี่แหละนะ หลวงปู่ท่านถึงว่าคนรู้มาก งั้นสอนยาก สู้สอนเด็กๆ หรือคนรู้น้อยไม่ได้ อันว่าความทุกข์นั้นเมื่อเราไปยึดติดมากๆ จะทำให้ทุกข์หนักเข้าไปอีก ความทุกข์เกิดขึ้นหลายรูปแบบ ทั้งความทุกข์ในอดีตที่ผ่านมา ทุกข์เพราะปัจจุบันและทุกข์เพราะอนาคต หลายท่านทุกข์เพราะอดีตที่ผ่านมา ทั้งๆที่เรื่องเกิดขึ้นมาแล้ว ยังจะนึกถึงอีกทำไม ทั้งๆที่กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ยังย้ำคิดจมอยู่กับความทุกข์ที่ผ่านไปแล้ว จนไม่เป็นอันทำอะไร ชีวิตควรต้องลุกเดินต่อไป เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และจงใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน หลายท่านทุกข์เพราะอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทั้งๆที่เรื่องยังไม่ได้เกิดขึ้น กลับไปฝันหวานกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เมื่อไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ก็มาทุกข์ใจอีก มนุษย์สมัยนี้อยากได้ อยากมี อยากเป็นเหมือนคนอื่น เห็นว่าเขาอวดว่ามีนั่น มีนี่ ก็อยากอวดแบบเขาบ้าง ความอยากที่เกิดขึ้นในจิตนี้แล จะทำให้เป็นทุกข์ จะเหนื่อยแน่นอนในอนาคต เพราะความอยากของท่านเอง ถ้าเราพิจารณาด้วยเหตุผลด้วยปัญญา เราจะคิดออกว่าไม่จำเป็นต้องแข่งกันอวดว่ามีนั่นมีนี่ ถ้าเราไม่มีความพร้อมที่จะซื้อได้ ก็เก็บเงินให้ได้ครบก่อน ถึงจะได้ช้ากว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ต้องเหนื่อยในอนาคต หลายท่านทุกข์เพราะปัจจุบันไม่มีความสุข ก็เพราะภาระหน้าที่ต้องเลี้ยงดูบุตรบ้าง ดูแลพ่อแม่บ้าง สิ่งนี้เป็นหน้าที่ที่เกิดจากกรรมในอดีตที่ทำร่วมกันมา ลูกเมื่อทำให้เขาเกิดมาแล้ว ก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด ส่วนพ่อแม่ห้ามทิ้งท่านเป็นอันขาด เพราะจะทำให้ชีวิตท่านตกต่ำลงไปอีก ต้องดูแลพ่อแม่เหมือนที่ท่านดูแลเรา การฝึกจิตเราทำที่ข้างใน ธาตุหรือร่างกายเป็นส่วนประกอบเท่านั้น ฝึกที่จิตแต่ต้องอาศัยธาตุ แต่ถ้ามีจิตอย่างเดียว เป็นนามธรรม ไม่มีรูปธรรม ไม่ครบองค์ประกอบของกรรม เราฝึกที่จิตไม่ได้ฝึกที่ธาตุ กายเป็นทุกข์ ใจก็เป็นทุกข์ กายสบาย จิตก็สบาย ความสบายของจิตคือความสบายของใจ ครั้งใดก็ตาม เมื่อรู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิด กังวลใจ หมดกำลังใจ ให้สวดมนต์ภาวนา สู้กับอารมณ์ของตัวเอง สู้กับปัญหา สู้กับอุปสรรค ให้เบนกระแสไปอยู่กับบทสวดมนต์ภาวนา เบนกระแสไปหาองค์หลวงปู่ดู่ท่านให้ได้ น้อมจิตไปหาองค์หลวงปู่ท่าน ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความศรัทธา ไว้วางใจต่อองค์หลวงปู่ท่านอย่างแท้จริง พิสูจน์ให้ได้ว่าบุญมีจริง พึ่งได้จริงค่ะ การปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญ บุญเป็นที่พึ่งได้จริง เหตุแห่งบุญที่ได้กระทำไว้ด้วยทาน ศีล ภาวนา บุญแห่งทานจะช่วยให้ไม่ขัดสน บุญแห่งศีลจะช่วยให้มีคนช่วยเหลือ บุญแห่งสติภาวนาจะช่วยให้เกิดปัญญา จะส่งผลบุญเกื้อหนุนให้ผู้ปฏิบัติผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ในที่สุด อาหารหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ได้เพียงอัตภาพเดียว แต่การปฏิบัติกรรมฐานหล่อเลี้ยงใจไปได้ทุกภพทุกชาติค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักกินอาหารของใจเลย ก็เปล่าประโยชน์ บุญคือชื่อของความสุขค่ะ บุญที่มีผลอานิสงส์มากที่สุดคือการเจริญสติสมาธิภาวนา บุญที่เกิดจากการเจริญสติสมาธิภาวนา เป็นบารมีธรรม เป็นบุญชั้นสูง เมื่อจิตเป็นสมาธิก็จะโปร่ง โล่ง เบาสบาย เกิดปีติสุข เอิบอาบ ซาบซ่า ทั่วทั้งกายและใจ เมื่อทำสั่งสมไว้มากๆ ก็กลายเป็นบารมีธรรม เป็นมหาสติ เมื่อมีสติมากก็เกิดปัญญา เห็นโลกตามความเป็นจริง ด้วยใจที่ตั้งมั่น ตื่นรู้ เบิกบาน จะทำอะไรก็เฉียบคมสำเร็จ และเมื่อจิตเป็นสมาธิ โปร่ง โล่ง เบาสบาย เกิดปีติสุขก็ยังสามารถแผ่ความสุขนี้ออกไปให้กับภพภูมิต่างๆ ทั้งหลายได้ไม่มีประมาณตามกำลังของเรา เมื่อภพภูมิต่างๆได้รับความสุขเหมือนกับที่เราได้รับก็จะเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้มีปัญญาจะขนขวายปฏิบัติธรรมมิได้ขาดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรียนรู้ได้ก็เรียนรู้ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราเติบโต และแข็งแรง ไม่ใช่ยอมแพ้ หรือซ้ำเติมตัวเอง มีลมหายใจ จงสู้ต่อไป ไปกันต่อ จงรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ทุกเรื่องคือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาจิตของตัวเองให้ตื่นรู้และเกิดปัญญาค่ะ ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจและอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรและญาติธรรม นักปฏิบัติภาวนา นักสร้างบารมีทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ อี พี ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYAA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ